โลโก้ตรงนั้นเลยได้เห็นปะ
นะครับ ถ้าหากเกิดเป็น
อืม
เห็นปะ
จุด
ก็เป็นช่องเขาไง
ที่หน้าจอ
ใช่ใช่ถ้าเขาไม่มีโลโก้มันจะโอเคมากเลย
นะครับ หรือว่าเป็นเซลล์ที่หน้าจอ เราก็สามารถที่จะนำอุปกรณ์ ของเราเนี่ย ไปเคลมที่
Test Pixel เหรอ
ศูนย์ได้นะครับ ตรงนี้
เขาเรียกอะไร Test Dead เหรอ
ทางศูนย์เขาก็จะรับประกันหน้าจอนะครับ
Test Dead Pixel เหรอ
test หน้าจอก็ได้
ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ
test หน้าจอ
ไม่อยากให้พลาด
หน้าจอมีอะไรนะจอแตกจอ
เพราะว่า หากหน้าจอเรา หมดประกันไปแล้วเนี่ย
หรือเปล่าใช่ไหม
จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ และตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เช็คหน้าจอมือถือ
ดูดิ
ไม่มีหรอกเนาะ
ตัวเองนะครับ ประมาณ 4 เดือนสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ
เรา
4 เดือนเหรอ
ไม่
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปนี้
ไม่จับ นี่ดูอันนี้ดีกว่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
โอ๊ย อืมเดี๋ยวก็เราอะเอาขึ้นไปของต้าไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ลิงก์กับต้าไว้
ลิงก์เนี่ย นี้มันจะไล่ไปแต่ละสีเหรอ
ใช่
ถ้ามีจอมีปัญหามันจะขึ้นจุดแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่าง เห็นปะ
อ๋อเป็นจุดจุด
เห็นปะก็คือหลอดนั้นน่ะมีปัญหา
อืมก็คือหลอดไฟมันจะเป็นหลอดตรงจุดนั้นเหรอ
เออ ใช่ใช่
เอามันไปวิดีโอถัดไปแล้ว
เมื่อกี้เราจะกดจากมือถือต้าขึ้นไปนี่หว่า
อันนี้ถือว่าเน็ตแรงไหมอะดา
มันต้องขึ้นเร็วกว่านี้อะตา
แล้ว
อืมไม่อะไรเนี่ย มันไม่ชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่า โอ๊ยนี่อะไรเนี่ย มันพวกนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ยเทคโนโลยีมวลสาร
หนังเปล่า
อืม เนี่ยมันมีให้เลือกหลายอันนะต้าเลือกเอาเลยว่าต้าอยากได้คลิปไหนอย่างเงี้ย อืม
อ่ะลองดิ
แปลกอะแปลกตรงที่ว่าทำไมเรา
ไม่มีอะไร
search อันเนี้ยกลับมา ได้
ก็โชว์หน้าจอดักเลยนะ
ไม่ได้เดี๋ยว test หน้าจอ
มันต้อง search เหมือนกันปะ
เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็พอ
มันชื่อเหมือนกันไหม
จัดการวงแขนคราบเสียให้ดู bright ด้วยวัสลีน C&E ผิวเนียนออร่า bright ใน
กด skip
5 วัน ต้องวัสลีน C&E
อืม ไม่ใช่อ่ะตา คนละอัน นี่ทำไมโฆษณาอีกแล้ว
เลดเทสเรา อ๋อ จะเป็นจุดใหญ่ๆเลยใช่ไหม
อืมอาจจะเป็นจุดหรือว่าเป็นเส้นแล้วแต่
อืม
แต่จริงๆถ้า test ที่ดีมันต้องไม่มีโลโก้ไอ้ตรงนั้นนะเราจะได้เห็นแบบเต็ม
อืม อ๋อซ้ายขวามือล่างอะเนาะ
ๆใช่ใช่ เนี่ยถ้าดูในเน็ตอะมันจะไม่มี
อืม
อันนี้เขา test แต่ละสี
เพื่อแบบบอร์ดจุดโลโก้พอดีใช่ไหม
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ จริงๆมันจะมีขอบอย่างเงี้ยดูขอบมันมีแสงลอดไหม
อืม
อะไรเงี้ย test แต่ละสี
โอ้มันเทสแต่ละสีเลยเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยสีขาวอะมันจะเห็นชัดเลยใช่ป่ะถ้ามันมีแบบดำอะ
อื ม เนี่ยเสียงมันกล้องปะ โอ้ยนี้จะ test อะไรได้เนี่ย มันต้องเป็น test dead
อ่ะ
เออขอบอันนี้มันพอดีเลยนะดักที่ดักทักอะ
อืม ใช่
ถ้าเอา65นิ้วน่าจะเลย
เกินใช่
แล้วก็ระยะอาจจะ ใหญ่ไปไหม อันนี้พอดีไหมระยะ
ก็โอเคนะ
อันนี้เร็วไปเนาะ
อืม
เอาแล้วแบบสมมติสีอื่นจะไม่เจอสีนี้เจออย่างเงี้ยทำไง เคลมเหรอ
เนี่ยเขาบอกว่าโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการทดสอบจอโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเออ
อ่ามีบ้างโปรแกรม
ใช่คือบางจริงๆมันถ้าทีวีสมัยใหม่เราว่ามันมีแล้วอะมันไม่ต้องมาทำอย่างนี้แล้วอะ
มีไหม
อืม
ดักลองหาดิ
เดี๋ยวไว้วันเสาร์ถ้าเราได้มาเดี๋ยวเรามาหาให้อีกที
จะได้ทำหรือเปล่า
ทำดิ
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนเยอะไง
จอ burn คืออะไรอย่างเงี้ยเออ จอ burn คืออะไร
burn จอเหรอ เหมือน burn ยางรถอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนยางแข็งอยู่ต้อง burn ให้มันนิ่มนี้เหรอ
จอฟิเชอร์ มือถือก็เหมือนกันนะเวลาไปก็คือใช้ test อย่างนี้เหมือนกัน
เนาะ อืมเออไม่เคย test เลยอ่ะ
จอ burn คืออะไรและจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนั้นนะคะ วันนี้เตยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเจอปัญหานะคะ หน้าจอสกรีนค้างนะคะ การมีภาพซ้อนเกิดขึ้นบนหน้าจอนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการมีลายน้ำเกิดขึ้นบนหน้าจอนั่นเองค่ะ
อืมภาพซ้อน
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เราเรียกกันว่า burn in ค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นบ่อยๆหรือว่าปล่อยเอาไว้นานเนี่ย
อืมเขาทำภาพสวยดีเนาะ
จะส่งผลกระทบต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ
ต้องปอทำเนี่ยต้องมีแสงข้างหลัง
จนที่เราเนี่ยอาจจะต้องถึงขนาดเปลี่ยนหน้าจอเลยทีเดียวค่ะ
นี่
ปัญหานี้จะเกิดจากการที่เรานะคะใช้โทรศัพท์ในที่แสงจ้านานๆ
อืม
หรือว่าเปิด
อืม
นี่ dead pixel bright pixel
แสงนะคะของ โทรศัพท์ไว้สูงมากๆนานๆนั่นเอง แต่ว่านะคะวิธี
อืม
อืม
การที่เราจะลดปัญหานี้เกิดขึ้นได้ก็คือการป้องกันค่ะ
เอา test อันเดดอะ test อัน
แต่สำหรับ
อ๋อ
อื่นเด
เพื่อนๆนะคะ
นี่ไงต้ามันมี dead
บางคนที่เกิดปัญหานี้แล้วเตยก็มีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นมาให้ด้วย
dead ก็คืออาการเม็ดสีกลายเป็นสีดำ
แต่ก่อนจะไปดูวิธีการ
ไม่ตอบสนอง
อืม
ป้องกันและการแก้ไขนะคะเราไปดู
ต่อคำสั่ง ไม่สามารถแสดง
อืม
กันดีกว่าค่ะว่า burn in เนี่ยจริงๆแล้วมัน
สีอื่นได้ เห็นเป็นจุดดำๆเมื่อ
อืม
เกิดจากอะไรนะคะ
ฉายภาพขาวแต่ถ้า bright อ่ะจะตรงข้ามกัน
เอาเสียงเนี่ย
bright เนี่ยหมายถึงว่ามันจะเป็นเอ้ยเป็นจุดดำบนพื้นอ๋อ bright คือจุดขาว
อืม
ไม่ได้แสดงสีอื่น
อืม
อืม
เดทคือด
กับอีกอันหนึงก็เขาเรียกว่าอะไร stuck pixel เม็ดสียังไม่ถึงดำสนิท
ำอืม
อืม
อ๋อมีดำสนิทด้วย
อืม คือบางอันมันจะ
เนี่ยดักกี้มันออกมาแล้วกดยากมาก
หึ
ทำไมมันไปย่ออยู่ตรงนั้นนะ
นี่ เป็นอย่างนี้ อืม เมื่อกี้อันนี้เข้าอะไรวะอ๋อ
เอาจอใหญ่ๆด้วย
ไปไปละเดี๋ยวค่อยนั่งเล่นต่อนะ
อืม
อืม
แต่ว่า test เบื้องต้นเราไม่น่ามีเนาะ
ใช่ใช่
จอปกติ
ไม่ คือ นี่คือส่งตัว
มันมีอะไรนะเดท
เดี๋ยวเราเปิด
เดทเลดไว้เหรอ
เดี๋ยวเราเปิดไอ้ตัวนี้ให้ต้า ค้างไว้ดีกว่า
อืมตัวไหน
อันนี้ Google ใช่ไหม เอ้ย ล็อกไม่ได้
เอาอันที่ดักเคย test ตัวไหนอ่ะ
อืมหาไม่เจอแล้วอ่ะอืม แต่อันนี้เหมือนกันนะ และอันนี้เราจะเปิดเว็บเฉย
เคลียร์ได้ อ๋อไม่อยากพิมพ์ใหม่
ๆเนี่ยทำไม search เหมือนกันแล้วทำไมมันขึ้
ไม่มีเหรอ
นผลไม่เหมือนเราอะงงง
อืมมันอาจจะเป็นที่
ทำไมอะ
เครื่องเราเหรอ
ทำไมอะทำไมอะ
ก็ Android เหมือนกันปะ
เออ ทำไมขึ้นผลไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรดักกี้เดี๋ยวค่อยหาเนาะ
ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราส่งไอ้ตัวนี้ให้ลิงก์ตัวนี้ให้ต้าดีกว่า
อืม
เดี๋ยวต้าจะไอ้นี่ได้
อืม
อันเนี้ยเข้าใจง่าย ถ้าเราอยากจะ copy ลิงก์ตัวนี้ให้ต้าทำไงตัวนี้เหรอ
ก๊อปที่หัวอืม นั่นแหละก๊อปปี้
แล้วก็ คัดลอก แล้วเราก็ไปวางใน
ส่งเฟซ ข้อความ อ๋อมันมี test หลายอย่างเนาะ
อืม อืม ต้าลองเข้าตัวนี้ดู
อ่า โอเคโอเค เดี๋ยวดูทีหลังเนาะ
อืมอ่ะลอง test มือถือต้าอ่ะ
อืม